ว้าวด่วน ใครอยากได้ skin ฟรี skin นี้ skin นี้ skin นี้และ skin อื่นๆ อีกมากมาย จี เอ็ม ประกาศแจก skin ฟรีมากกว่า สี่สิบ skin กิจกรรมใหม่ส่งของขวัญรับ skin ใหม่ Max ร้อยเปอร์เซ็นต์เตือนรีบดูด่วนก่อนอดรับ skin ฟรี ย้ำใครอยากได้ skin ฟรี Legend ต้องดูคลิปนี้ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ ก่อนอื่นนะฮะ กลับมาพบกับพี่มาปักอีกแล้วนะฮะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ใกล้จะสิ้นปีเข้าเต็มทีเลย ซึ่งวันนี้ในกิจกรรมมีแจก skin ฟรีระดับสูงสุด Legend แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ มีการรับ skin ใหม่ของ skin Max ด้วยนะฮะ skin Max skin ใหม่นะครับ ที่มุมขวาล่างแพ็คคัมภีร์ limited มาแล้วนะฮะ ราคาจาก ห้าสิบ คูปองเหลือ ยี่สิบห้า คูปองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ ห้า ชิ้น นอกนั้นก็จะมีของเดิมๆไม่มีอะไรเพิ่มเติม
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ก็จะไปเพิ่มอีกทีกับวันที่ ยี่สิบสี่ กิจกรรมแรกมาแล้วก็คือวงเวทแหวน limited นั่นเองนะฮะทุกคนซึ่งหน้าต่างนั้นเนี่ยไม่มีคำว่ามีโอกาสได้ฟรีเลย เพราะทุกอย่างเนี่ยต้องซื้อมาแม้กระทั่งการสุ่มนั่นเอง แต่มาดูกันนะฮะว่า skin ที่สูงสุดที่เราสุ่มได้เนี่ยมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นกล่อง limited นะฮะทุกคนจะต้องอ่านด้านซ้ายนี้ดีๆก่อนนะฮะกล่อง limited เนี่ยนำมาเปิดเพื่อรับ skin ถาวรพวกนี้แต่ไม่ฟรีย้ำว่าไม่ฟรี skin พวกนี้จะอยู่ในกล่อง limi limited limited นั่นเองนะโหปากเนี่ยพูดแล้วมันติดติดขัดขัดเช้าๆจริงๆแล้วก็ตบเลย <laughs> อีกทั้งยังมีกรอบโปรไฟล์วิบวับด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะใครที่ไม่ได้กรอบไม่ได้กล่อง skin limited ก็สามารถเอาเหรียญ limited เนี่ยไปลุ้นรับ skin ถาวรได้ แต่ย้ำเลยนะฮะว่ากล่องนี้เนี่ยก็คุ้มอยู่บาง skin นั่นเองนะฮะเดี๋ยวมันจะต้องมีคำถามว่ามันคุ้มบาง skin ยังไง ก็อย่างแรกถ้าเราได้เหรียญ skin rare มานะฮะ ไอ้นี่คือเหรียญ skin rare สุดยอดนั่นเองนะฮะ สามารถมานำมาแลกได้ที่ skin สุด rare ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ แลกได้สูงสุดเนี่ยสองกล่องนั่นเองนะฮะอีกหนึ่งอย่างก็คือสิ่งที่เรานำมาแลกได้ก็คือตราอัญเชิญรูปโปรไฟล์วิบวับของเหรียญ skin limited นั่นเองนะฮะแต่ที่สงสัยก็คือสงสัยแบบมากๆเลยนะไอ้กล่อง limited เนี่ยมันแลกไม่ได้เหรอทุกคนมันจะต้องลุ้นให้ได้อย่างเดียวเหรอเพราะว่าข้างล่างมันก็เขียนนะสะสมเหรียญ limited เนี่ยเพื่อแลกตราอัญเชิญรูปโปรไฟล์มาพร้อมกับแพ็ค limited ขั้นสูงเออไม่ใช่ limited ธรรมดานะฮะลดราคามันไม่มีบอกเลยนะว่าสามารถแลกกล่องได้แต่มันบอกว่าการันตีกล่อง limited ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกการเล่น สิบ ครั้งนั่นเองนะฮะหรือว่าพูดง่ายๆว่าแค่เราจ่ายเราเล่นไปทั้งหมด สิบ ครั้งอะสมมุติ ห้า ครั้ง ห้าสิบ คูปองก็ทุกๆ ห้าร้อย คูปองเนี่ยเราจะได้ skin limited แน่นอนฮะหนึ่ง skin ซึ่งมันก็น่าจะต้องเปิดเพิ่มลุ้นอีกหรือเปล่าว่าได้ skin ไหนน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ มาสู่ข่าวสารในวันนี้ให้เรากดคำว่าคริสต์มาสเบลลิเรนานั่นเองนะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะก็สามารถสุ่มส่วนลดฟรีๆกันได้เลยนะฮะว่าได้ส่วนลดสูงสุดเท่าไหร่เฮ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ คืออะไรอ่ะอ๋อนี่กติกาการเล่นเอาเป็นว่าพี่ปักไม่ได้เล่นหรอกเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ายังไงอ๋อ มันจะมีการสุ่มนะฮะว่าตัวไหนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยดีอยู่นะ skin ultimate ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่ร้อยแปดสิบ คูปองแต่อืมหือก็แล้วแต่ดวงนะใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อมาเลยนะฮะย้ำนะฮะว่าเราจะต้องซื้อไอเทมหนึ่งไอเทมเพื่อลดราคาเพื่อปลดล็อกนั่นเองนะฮะไอเทมลดราคาหนึ่งอันก่อนนะด้านซ้ายเพื่อที่จะปลดล็อกที่จะซื้อ skin คริสต์มาสของเยน่าตัวใหม่ได้อีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญคือหน้ารวมกิจกรรมฮะเพราะกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จจ้าจ้าจ้านั่นเองฮะ <laughs> ในหน้านี้เราเห็นเลยนะว่าไม่มีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่เลยแต่พี่ปักมีกิจกรรมที่มาใหม่ล่วงหน้าที่กำลังจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบได้รู้ได้เห็นได้คิดได้อ่านเอ้ยได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยตามภาพนี้นะฮะจีมได้ทำการประกาศนะฮะ Garena RoV Thailand แอดยอนหรือว่าแอดมินยอนเนี่ยได้ทำการประกาศแจก skin ใหม่เพิ่มอีกแล้วนะฮะนั่นคือ skin ของคริสต์มาสเรสเซลแม็กนั่นเองนะฮะของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ท้ายปีส่งของขวัญได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ แปด มกราคมนั่นเองนะฮะซึ่งกิจกรรมเนี่ยแบ่งออกเป็นสองช่วงฟังดีๆกิจกรรมแบ่งออกเป็นสองช่วงนะฮะก็คือช่วงที่หนึ่งเนี่ยส่งของขวัญวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมภายในสิ้นปีนี้แล้วก็เพียงกดแค่ส่งของขวัญในช่วงกิจกรรมเท่านั้นนะแล้วก็ที่สำคัญเราจะต้องรอเปิดในวันที่ สามสิบเอ็ด ด้วยนะฮะหลังจากวันที่ สามสิบ เนี่ยจะไม่สามารถส่งของขวัญอะไรได้อีกช่วงที่สองนะฮะมันจะเป็นการเปิดของขวัญย้ำนะช่วงแรกคือส่งช่วงสองคือเปิดเปิดเนี่ยตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด จนถึงวันที่ แปด นั่นเองเปิดของขวัญเนี่ยก็คือเปิดรับ skin ไปเลยนะฮะถาวรหลังจากวันที่แปดเนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดรับรางวัลได้อีกอ่าง่ายๆแค่นั้นเองนี่คือรูปร่างหน้าตาของ skin สุดเซอร์ไพรส์ของแม็กนั่นเองนะฮะเวสเซลนั่นเองนะทุกคนหรืออ่านผิดว่าจำไม่ได้ <laughs> skin แคทคลิถุยคริสต์มาสนะฮะเรดเซลแม็กนั่นเองนะฮะส่งท้ายปีกิจกรรมเริ่มในวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ วันแรก แต่ตอนพี่มาอัดคลิปเนี่ยมันยังไม่มีกิจกรรมเพราะถ้ากดคลิกเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นนะฮะเมื่อเราเลื่อนมาซ้ายสุดเนี่ยกิจกรรมยังกดไม่ได้เลยดูดิอ่ะมันบอกว่าเริ่มในเวลา สิบ โมงนั่นเองนะย้ำว่า สิบ โมงตอนนี้ก็น่าจะลงคลิปไปแล้วในเวลา สิบ โมงนะฮะซึ่งเดี๋ยวพี่ปักจะมาบอกก่อนนะวิธีการเล่นเล่นยังไงให้กิจกรรมเล่นง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้นั่นเองนะฮะอย่างแรกเลยจีมเนี่ยของเซิร์ฟไทยเนี่ยได้ทำการประกาศว่า skin เนี่ยที่แจกเนี่ยโคตรจะง่ายที่สุดในโลกแล้วและที่สำคัญเนี่ยเตรียมพบกับของขวัญจากซานต้าด้วย ซึ่งซานต้าเนี่ยจะมาแจก skin มากมายกว่า เจ็ดสิบ skin ซึ่งในภาพบางทีมันเขียน สี่สิบ พี่ปั๊กก็ไม่รู้ว่าตรงลงเนี่ยมากมายกว่ากี่ skin กันแน่นะฮะ แค่เรา login เท่านั้นในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สองวันนี้เท่านั้นนะฮะนี่คือของขวัญที่ซันต้าแจกนั่นเองนะฮะ ของขวัญชิ้นนี้เนี่ยก็คือแจกมากกว่า เจ็ดสิบ skin ซึ่งจะแจกวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เท่านั้นนั่นเองนะฮะ และไม่บอกด้วยนะเป็น skin ในระดับไหนน่าจะเป็นการลุ้นนะฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมเลยถ้ามาเดี๋ยวบอกอีกรอบนะฮะ อีกหนึ่งกิจกรรมคือ Garena RoV Thailand ได้ทำการประกาศเชื่อมต่อจากกิจกรรมแรกนั่นเองนะฮะ ของขวัญปีใหม่แจก skin ใหม่ของแม็กหรือย้ำนะฮะว่าหรือ skin สูงสุดระดับ Legend ซึ่งไอตัวนี้แหละที่พี่ปักอยากจะเตือนให้ทุกคนได้ฟังแม็กเนี่ย skin เนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์นะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยแต่ Legend นี่มันมีเอฟเฟกต์ต้องดูดีๆนะฮะว่าอยากได้ skin ใหม่หรือว่า skin ที่มีเอฟเฟกต์วิธีการร่วมกิจกรรมเนี่ยขอให้เราส่งของขวัญนะฮะดังนี้นะฮะคือหนึ่งเข้าเกมในวันที่ ยี่สิบสี่ก็คือวันนี้สองเนี่ยการกดส่งของขวัญเนี่ยเราเนี่ยหากส่งของขวัญหรือว่าเอาง่ายๆว่าหากต้องการ skin ของแม็กเนี่ยต้องกดส่งให้แม็กอ่าหากต้องการ skin Legend ต้องกดส่งให้เพื่อนอ่าเอาง่ายๆให้เราจำขึ้นใจเลยนะฮะว่าถ้าอยากได้ skin ใหม่ของแม็กต้องกดส่งของขวัญให้แม็กเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้ skin อื่นๆที่เป็น skin สูงสุดในระดับ Legend เนี่ยต้องกดส่งให้เพื่อนเท่านั้น ย้ำว่า จี เอ็ม เขียนว่าระดับสูงสุดนั้นแสดงว่ามีโอกาสที่จะได้ skin ในระดับ Heroic ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ซึ่ง จี เอ็ม ได้ mark ว่าไม่สามารถเปลี่ยนผู้รับรางวัลได้ด้วยนะฮะ ตรวจก่อนที่จะส่งให้ดีๆนะฮะ ที่สำคัญนะฮะสามารถกดส่งรางวัลได้สูงสุดเนี่ยสิบกล่องหากต้องการ skin แม็กเนี่ยอย่าลืมส่งให้แม็กอย่างเดียวไปเลย เออ ส่งให้ใครก็ให้คนนั้นอย่างเดียวโอเคไหมสามนะฮะ เข้าเกมในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหรือว่าสิ้นปีพอดีเป๊ะๆเนี่ยเพื่อกดเปิดของขวัญนั่นเองหรือว่ากดรับนั่นเองเอาง่ายๆสำคัญนะฮะกดเปิดเนี่ยเปิดได้เพียงหนึ่งกล่องเท่านั้น ย้ำว่ามันเคยมีกิจกรรมแนวนี้เนี่ยในอดีตขึ้นมาหลายกล่องเราต้องเลือกเลือกเปิดแค่กล่องเดียวนะฮะและกล่องแรกก็คือได้เลยแค่นั้นเองถ้าไปเปิดเป็นกล่องก็เตรียมตัวซวยแค่นั้นเองเลือกดีๆนะฮะที่สำคัญนะฮะกิจกรรมนี้นะฮะแบ่งออกเป็นสองช่วงตามที่พี่ปักได้อธิบายก็คือช่วงแรกก็ช่วงของช่วงแบบเขาเรียกอะไรว่าส่งของขวัญเออส่งของขวัญเนี่ยเราจะส่งของขวัญให้เพื่อนหรือแม็กก็ได้แล้วแต่นะฮะถ้าให้แม็กก็ได้ skin แม็ก ถ้าให้เพื่อนก็ได้ skin จาก Heroic จนถึงสูงสุดน่าจะ Legend นะฮะแค่นั้นเองรับ skin นะฮะในวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ แปด มกราคมเดือนหน้าเลยนั่นเองนะครับหรือว่าปีหน้า ก็ตามภาพนะฮะ ด้านซ้ายเนี่ยวิธีรับสกินฟรีง่ายๆ แจกกว่า สี่สิบ รางวัลนั่นเอง หรือว่าแลกของขวัญกับเพื่อนรับสกินสูงสุดในระดับ Legend แต่มันจะมีสกินในระดับ Valorpass ด้วยนะฮะเข้ามาเออนึกภาพออกใช่ไหมส่วนด้านขวานะฮะส่งของขวัญให้แม็กเนี่ยก็รับสกินฟรีของแม็กไปเลยถาวรแค่นั้นเองฮะสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนได้ดูได้ฟังได้เห็นก็คือมุมขวาล่างข้อควรระวังนั่นเองนะฮะข้อควรระวังมันง่ายมาก ง่ายตรงที่การที่เราส่งของขวัญให้แม็กเท่านั้นจึงจะได้สกินใหม่ย้ำ จี เอ็ม ก็เขียนแล้วก็ต้องอ่านดีๆนะฮะถ้าเราอยากได้สกินใหม่ของแม็กต้องส่งของขวัญให้แม็กเท่านั้นแต่ถ้าเราเนี่ยไม่ได้ส่งให้แม็กเนี่ยเราส่งให้เพื่อนเนี่ยเราจะได้สกินอื่นที่ไม่ใช่สกินแม็กก็สกินที่ตั้งแต่ระดับต่ำสุดถึง Legend นี่คือย้ำหลายรอบมากสองนะฮะสามารถเปิดกล่องของขวัญได้หนึ่งกล่องแค่เท่านั้นนะฮะเลือกเปิดดีๆสามนะฮะจำนวนสิทธิ์ในการส่งของขวัญเนี่ยสิบสิทธิ์ตลอดทั้งกิจกรรมย้ำว่าต้องส่งให้คนคนเดียวเท่านั้นนะฮะไม่นั้นเนี่ยก็กันแล้วแต่ดวงกันเอาเองแล้วกันนะฮะพี่ปักก็ไม่ทราบเหลือจากนี้แล้ว ขอย้ำเตือนกันอีกรอบนะกิจกรรมในการแจกสกินฟรีในวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ยมีอยู่ สอง ส่วนนะฮะส่วนแรกคือการแจกสกินฟรีแค่เราเข้ามาล็อกอินในวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบห้า เท่านั้น ก็คือรับสกินฟรีถาวรไปเลยแล้วแต่ดวงใครได้อะไรครับอีกส่วนคือการแจกสกินฟรีที่เราจะต้องส่งของฝังของขวัญนั่นเองนะฮะคือการส่งของขวัญเนี่ยก็คือถ้าส่งให้แม็กอ่ะเราก็จะได้สกินใหม่แม็กแต่ถ้าส่งให้เพื่อนเราจะมีโอกาสได้สกินถึงระดับสูงสุด Legend ย้ำสรุปเลยง่ายๆว่าได้รับสองสกินฟรีถาวรนั่นเองนะฮะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะฮะฟังแล้วก็แชร์ให้เพื่อนด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับย้ำอีกรอบนะฮะว่าใครที่ทำกิจกรรมแล้วงงตอนไหนก็พิมพ์ก็มาถามหรือว่าพิมพ์ไปในเพจ Facebook Kilopond ได้นะฮะเดี๋ยวพี่ปักจะตอบคำถามโอเคไหมครับวันนี้ไปแล้วนะฮะรักนะจุ๊บจุ๊บหมัวหมัวจ้า